มาต่อกันที่ NZDJPY นะคะ ตัวนี้มองเป็น small x wave เหมือนกัน A B C X นะคะ A B แล้วก็ C นะคะ อาจจะมีปรับตัวขึ้นนะนะ เพราะว่าภาวนาให้มันเป็นคลื่น C นะคะ แล้วก็drop ไป ชุดนี้นะคะเป็นเทรนขาขึ้นนะคะ ขึ้นมาตลอดเลยนะ ของขา C ชุดนี้ขึ้นมาตลอด แล้วก็ภาวนาว่าให้เป็นขา C ที่ยังปรับตัวไม่จบ งั้นต้องไปดูในคลื่นย่อยใน time frame day นะคะ เพราะว่า week ไม่เห็นอะไร อ่า นี่ เห็นอะไรบ้างสำหรับการปรับตัวของเขา อาจจะตรงนี้เป็น A B นะคะ ก็ C อย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำ X ตรงนี้นะคะ เพื่อเพื่อไปลุ้นไปลุ้น A ของเขาอีกทีหนึ่งนะคะ ตรงบริเวณนี้ เออ ไปลุ้นอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็คือคลื่นย่อยเขา อย่างนี้นะ เนี่ยเพราะราคามันค่อนข้างจะ sideway จริง จึ๊บจึ๊บจึ๊บอืมลุ้นให้มันดีดตัวขึ้นก่อน อืม งั้นแอดมองอย่างนี้นะ ต้องขอขออนุญาตนะคะ ค่อนข้างค่อนข้างไปเร็วนะคะ เพราะว่า เพราะว่ามันหลายตัวมากนะคะ พยายามอยากจะแบบลองเออแชร์มุมมองการแกะไอ้พวกเนี้ยให้อีกทีนะคะ ก็เลยแบบให้พี่ๆอีกทีนึงอะไรเงี้ย ก็เลยขออธิบายไปทีละตัว แล้วก็แบบด้วยความรวดเร็วนะคะ เอ่อ อ่ะ ตอนนี้นะคะ มาต่อตี trend line นะคะ แล้วก็แนวรับเนี่ยจะอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ แอดตีไว้ประมาณสักสามสิบเอ่อ ไม่ใช่สิห้าสิบจนถึงหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์นะคะ คือบริเวณแนวนี้เลยแปดสิบหกจุดสองร้อยจนถึงแปดสิบห้าจุดเจ็ดร้อยเอ่อเจ็ดสิบห้านะคะ แล้วก็ stop loss ตรงนี้ ถ้าสมมุติจะขึ้นต่อจริงราคามันก็จะต้องไม่หลุดอ่ะ มันจะไม่ต้องหลุด trend line นะคะ หรือแพมๆออกมา แล้วก็ดีดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยเนาะ งั้นตรงนี้เป็น stop loss นะคะ ถ้ามันหลุดนะ รอให้มันหลุดเลย หลุดทำ lower low ก่อน เสร็จแล้วพอหลุด lower low ปุ๊บ ราคาเด้งแล้วจัด sell เลย จบเลย ไม่ยากนะคะ งั้นจุดนี้เป็นจุดวัดใจนะคะ ใครรับความเสี่ยงได้ก็ ก็ ก็รับนะคะ งั้นแนวต้านจะไปอยู่ที่ แปดสิบแปดจุดเจ็ดร้อย นะคะ ถึง แปดสิบเก้าจุดสี่ร้อย นะคะ อันนี้คือตีคร่าวๆไว้นะ ประมาณนี้ งั้นใครยอมรับความเสี่ยงได้นะคะ เอ็น เจ นี่ก็ถือว่าโอเค ทรง ทรงยังสวยนะคะ